สวัสดีครับ จากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 4 นะครับกุมภาพันธ์669 นะครับ ก็มีลูกค้าทางไกลนะครับ ภาคเหนือเลยนะครับผม อำเภอเชียงแสนนะครับ จังหวัดเชียงรายนะครับอำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงรายนะครับ ได้โทรมาสั่งซื้อเครื่องยนต์ดีเซล ยันม่านะครับ 140L นะครับ 110L 140L เครื่องใหม่มือหนึ่งแกะกล่องนะครับ เครื่องใหม่มือหนึ่งแกะกล่องนะครับนี่ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวไปชมสินค้ากันนะครับผม ยันม่า 140L นะครับ เจ้าโลกนะครับ เจ้าโลกนะครับนี่ ของหายากนะครับ rare item นะครับตัวนี้ หายากนะครับ นี่ครับ กล่องนะครับโคตรใหญ่ครับ นะครับ 140L นะครับ นี่ครับวันผลิตของเครื่องนะครับ วันที่2เดือน3ปี63นะครับ ปี63ก็วันนี้ก็69แล้วนะครับนี่ครับ นะครับ มียันม่ารุ่นเก่าก็มีรุ่นเดียวนี่แหละครับ เหลืออยู่รุ่นเดียวนะครับ นี่ครับ เหลืออยู่ แค่เจ้าโลกรุ่นเดียวนะครับ 140L นะครับ ราคาก็ 70,000 กว่านะครับ ตัวนี้ 70,000 กว่านะครับ เครื่องนี้นะครับ นี่ครับของหายากนะครับ ในลังก็แถมนะครับ เสื้อยืดนะครับ เสื้อโปโลนะครับ ยันม่า แล้วก็เสื้อยืดนะครับ น่าจะเป็นแขนยาวนะครับ ยันม่านี้แขนยาวนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ แล้วก็เขาก็แพ็ค ห่อมาอย่างดีนะครับ เครื่องนะครับ ก็จะลองเครื่องให้ลูกค้าไปด้วยนะครับ เพราะว่าเครื่องหลายปีแล้วกลัวไม่สตาร์ทไม่ติดนะครับ ตอนนี้ก็พวกประแจเครื่องมือครับปลายถ้อยเสียครับ เอาลูกน้องไม่ใช่
กลับบ้านเลย
เอา
ลา
เอาลากเครื่องมือบอก
ตรงไงเยโส
อ๋อ
ตอกตา
ที่ว่าล่างใหม่ละหรือร่างเก่า
นี่นะครับ
มีร่างเก่า มีร่างเก่ามัน
ของใหม่ของใหม่
นอนไหนมันเจ้าร่าง
นี่นะครับ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวยกขึ้นมาเลยนะครับผม140L นะครับ รอสักครู่นะครับ เครื่องใหญ่มากครับตัวนี้ นี่มาแล้วครับ 140L นะครับ TF นะครับ เจ้าโลกนะครับผม นี่ครับ rare item นะครับ ของหายากเลยครับผม
ป้าต้องไป ใกล้ไม่ได้
แถมน้ำมันเครื่องมาด้วยนะครับตัวนี้ น้ำมันเครื่องนะครับ
ใช่
น้ำมันเครื่อง5 ลิตรนะครับ5 ลิตรเลย
ว่าหนู
มาดูบานครับ
มือสองมีจะบอกสองสามมือสามมือสอง
เดี๋ยวหันหน้าก่อนครับ นี่นะครับนี่คือด้านหน้านะครับ ยันม่านะครับ ตาไฟเหลี่ยมเหมือนเดิมนะครับเจ้าโลก ที่ด้านข้างครับ อย่างสวยครับ มือหนึ่งใหม่แกะกล่องนะครับ เจ้าโลกนะครับ14แรงนะครับ ด้านข้างนะครับ
ไปหาดูไปไปดูไปไป ไปไป
นี่ครับท่อเสีย อย่างใหญ่ครับ
ว่ากูตาย
ตัวน้ำมันเครื่องนี่เขาก็แถมมา5 ลิตรนะครับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะเติมน้ำมันเครื่องให้ลูกค้านะครับ ก็จะเติมใส่ในเครื่องให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ กรองอากาศด้านหลังตรงนี้นะครับ เดี๋ยวลูกค้าไปเติมเองอยู่ที่บ้านลูกค้านะครับทางร้านจะใส่ไว้ในลังให้นะครับน้ำมันเครื่องนะครับผม
กลัวทำไมตัวเองก็เรียนหนังสือแล้วว่ากลัวอะไรนักหนา ไม่ต้องกลัวบอกไปไม่ต้องกลัว
เติมน้ำมันเครื่องนะครับ
ครับ
ที่หาได้เท่าที่หาได้ตอนนี้นะครับก็
ว่าแล้วเนี่ย
หาได้เฉพาะ
ว่าได้อุ่มด้วย
140L นะครับรุ่นนี้รุ่นเดียวนะครับตอนนี้ที่ยังเหลืออยู่นะครับ ราคาก็ 70,000 กว่าๆนะครับตัวนี้ครับ ลูกค้าสนใจก็โทรสั่งได้นะครับสอบถามได้นะครับผม อันนี้ส่งภาคเหนือเลยนะครับส่งภาคเหนือ ทางไปรษณีย์นะครับเก็บเงินปลายทางนะครับผม ไปรษณีย์ก็เก็บปลายทางได้เต็มที่ก็ 50,000 บาทนะครับ 50,000 บาทส่วนที่เหลือที่มันออกเลยออกมาก็ ลูกค้าก็ต้องโอนให้ทางร้านก่อนนะครับตัวนี้ทางร้านก็จะ สั่งของส่งของให้ลูกค้านะครับผม มีหน้าร้านนะครับนี่ครับร้านกงจักรนะครับ การเกษตรเลิงนกทานะครับ อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรนะครับผม หน้านะครับ ด้านบน รับประกัน2 ปีนะครับ นี่นะครับตัวนี้ก็เป็นสายไฟของยันม่านะครับ ชุดสายไฟนะครับเปิดปิดไฟหน้านะครับนี่ เปิดนี่ครับ หมุนนี่ครับเปิดปิดไฟหน้านะครับ ตัวนี้ ก็เอาไว้ร้อยใส่กับหางนะครับนี่ครับ นี่ ระบบดั้งเดิมครับ
กี่ก็รู้จักกี่อยู่
เติมผงกันสนิมให้ด้วยนะครับ เติมน้ำนะครับทีนี้ รุ่นนี้ก็เหลือเฉพาะรุ่นมือหมุนนะครับ 140L นะครับ TF 140L รุ่นไดสตาร์ทก็หมดแล้วครับไม่มีแล้วครับ
กินไร
ใส่น้ำไป2 ขวดใหญ่นะครับยังไม่เต็มเลยครับ หม้อน้ำนี่ต้องอย่างใหญ่นะครับตัวนี้ น้ำ เป็น3 ขวดเลย
นี่หมอภาคความนะ
ของแท้เลย เกือบ3 ขวดนะครับน้ำ เติมน้ำมัน ดีเซล B7 นะครับ รีวิวให้ลูกค้าดูนะครับ ลูกค้าก็อยู่อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายนะครับผม ส่งทางไกลนะครับ ตัวนี้ ร้านตั้งอยู่ที่อำเภอเลิงนกทานะครับ จังหวัดยโสธรนะครับ ส่งไปรษณีย์ได้นะครับ เก็บเงินปลายทาง เครื่องนี้ก็70,000กว่านะครับ ถ้าส่งไปรษณีย์ก็เก็บได้เต็มที่ก็คือ50,000 บาทนะครับ เก็บปลายทางนะ50,000ส่วนที่มันเลยออกมาลูกค้าก็ต้องโอนจ่ายให้ทางร้านก่อนนะครับ ตัวนี้ทางร้านจะจัดส่งสินค้าให้นะครับ หาสินค้าหาของให้นะครับ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับผม ครับผมก็เติมน้ำมันเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาลองเครื่องกันนะครับผมยันม่า TF 140L นะครับนี่นะครับ ติดหรือเปล่านะครับ เครื่องเป็นเกือบ10 ปีนะครับตัวนี้ มือหนึ่งใหม่แกะกล่องนะครับโอ้โหสตาร์ทครั้งแรกนะครับนี่ติดเลยนะครับ นี่นะครับ เปิดไฟไปเปิดไฟสักบาทหนึ่งติดไหมไฟหน้าอ๋อไฟหน้านะครับไฟหน้าออกแล้ว นี่นะครับฟังเสียงเครื่องครับอ๋อเสียงเครื่องนะครับเสียงเดินเบาเครื่องนะครับผมเสียงหอบเครื่องนะครับ นิ่มมากนะครับ นี่ครับ นี่ เครื่องตั้งแต่ปี63นะครับ63นะครับผม นี่ครับ นิ่มมากครับยันมานะครับ ยอดครับ นี่ครับ เสียงนิ่มมากครับเอาไร
ยังไม่อยากดับอีกอะ
เดี๋ยวแพ็คสินค้าเข้าลังนะครับทีนี้นี่เข้าลังครับลูกค้านะครับ ทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางอำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงรายนะครับ ผมนี่ครับ เครื่องก็70,000กว่านะครับ ยังไม่รวมค่าส่งนะครับ ผมนี่ครับเห็นไหมครับก็ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ เครื่องยนต์ดีเซลยันม่านะครับ ตอนนี้ก็เหลือรุ่นนี้รุ่นเดียวนะครับ 140L นะครับ เจ้าโลกนะครับ ผมมือหนึ่งใหม่แกะกล่องนะครับ ก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 062-754-5665 นะครับ 062-754-5665 5665 ร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับผมทางเพจก็เพจ Facebook ก็กงจักรการเกษตรเลิงนกทา YouTube ก็กงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ